ขอบคุณหลาย ๆ นะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ
เดี๋ยวๆขออนุญาตเรียนถามนะครับ เพื่อพี่น้องแต่เอ่อประชาชนพร้อมกับท่านผู้นำเพิ่นจะได้ไปอ่ากระจายข่าวให้แก่ลูกบ้านเพิ่นว่าควรสิได้ขายหม่องใดแน่มีสาขาใดแน่ครับทั้งหมดมีจักสาขาครับตอนนี้ครับ
ก็มีเจ็ดสาขานะครับ โรงงานใหญ่อยู่บ้านไอ้เปื่อยใหญ่นะครับตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ครับ แล้วก็สาขาที่สองก็อยู่บ้านดงสวนเพิงนะครับตำบลน้ำค่ำนะครับ ก็ย้ายไปอยู่ตำบลโพชัยครับเทศบาลตำบลโพชัยของพนมไพรครับ ที่สามที่สี่ก็อยู่ศรีลาราชครับบ้านดงแดงนะครับ ดงแดงก็ไปบ้านหนองกอกนะครับก็ไปศรีลาราชนะครับ แล้วก็ ย้ายครับไปบึงบุญครับ ไปอยู่บึงบุญครับบ้านโนนล้านครับ แล้วก็อ้อมมาครับอ้อมมา อ้อมมาอยู่นะครับบ้านละเวียงนะครับแต่คำ มุ่นไปนี่ก็ รัตนานะครับก็ฮอดนะครับแล้วก็วนมาบ้านเฮานี่แหละครับ มาอยู่ไกลๆน้ำพี่น้ำนองบ้านเจ้าของครับ เป็นลูกหลานของสุวรรณภูมินะครับ อยู่บ้าน อยู่บ้านแดงนะครับบ้านแดงตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิเฮานี่แหละครับ บ้านเกิดครับ แต่บ่ได้เป็นเจ๊กมาแต่ไสดอกครับ เป็นลูกเจ้าอะไรเท่าหน้าบ้านเฮานี่แหละครับ ก็อาศัยสู่ มาครับสร้างมาเพราะได้